สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมป๊อปกิติรันครับ ผู้ ต้องเรียกว่า ว่าที่สส พรรคก้าวไกล นะครับว่าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครสวรรค์เขตเลือกตั้งที่1นะครับยังไม่เป็นทางการนะครับต้องรอทางกกต.รับรองก่อนนะครับวันนี้ก็ตั้งใจจะมาแถลงข่าวนะครับเพื่อขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนจังหวัดนครสวรรค์ในเขตเลือกตั้งที่1นะครับที่สนับสนุนผมกิติรันคนนี้นะครับ ได้รับความไว้วางใจกว่า 31,671 คะแนนนะครับเป็นคะแนนเสียงที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนสนับสนุนพวกเรานะครับเป็นสัญญาณที่ดีว่าการเมืองที่ไม่ซื้อเสียงแบบพรรคก้าวไกลการเมืองใหม่แบบพรรคก้าวไกลสามารถปักธงสสในจังหวัดนครสวรรค์ได้ แล้วข้างๆนี้นะครับฝากกล้องแพนหน่อยได้ไหมผมอยากแนะนำเพื่อนของผมนะครับวันนี้ผมจะอาจจะแถลงข่าวท่านเดียวเนาะนะครับผมแนะนำเพื่อนๆของผมนะครับทนายสราญเลิศอัตการนะครับผู้ช่วยหาเสียงของเราแล้วก็เป็นอดีตผู้สมัครนายกอบจ.รองหมูร้อยตำรวจโทธนรัตนชัยเฉลยคาม ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลนครสวรรค์เขต6แล้วก็คุณก๊อฟทศพรนะครับ อดีตผู้สมัคร เลือกตั้งซ่อมสมาชิกสภาจังหวัดเขตเลือกตั้งที่1นะครับเดี๋ยววันนี้พบปะกับพวกเขาได้ทั้ง3คนแล้วก็พบปะกับผมนะครับวันนี้เราจะไป นอกจากแถลงการวันนี้เสร็จนะครับเดี๋ยววันนี้ช่วงเย็นนะครับตั้งแต่4โมงนะครับ4โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับเราจะขึ้นรถแห่ทักทายพบปะพ่อแม่พี่น้องประชาชนขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนจังหวัดนครสวรรค์เขตเลือกตั้งที่1เนาะตามเส้นทางก็คือตั้งแต่จุดนี้ถึงซอยมหาเทพจะแล้วก็ ไปทางสะพานดำนะครับผ่านบิ๊กซีนะครับผ่าน ตลาดในจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมจะผ่านให้เยอะที่สุดเพื่อขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่สนับสนุนพวกเราผมสัญญาว่านะครับจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดที่พ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับให้ความไว้วางใจผมนะครับ ครั้งนี้ผมมีเรื่อง3เรื่องนะครับจะบอกพี่น้องประชาชนนะครับในการเลือกตั้งครั้งนี้เราประสบความสำเร็จปักธงสสจังหวัดนครสวรรค์ได้นะครับแต่เสียดายนะครับที่อีก5เขตไม่อาจปักธงแต่ว่าเรามีคะแนนเพิ่มขึ้นอย่างมากแล้วก็ในครั้งนี้ เราได้เสียงนะครับ เป็นอันดับหนึ่งนะครับ เราเชื่อว่าสามารถจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลได้โดยมีคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับในรัฐบาลก้าวไกลนะครับ หลายคนถามผมว่า หลังจากท่านเป็นสสหลังจากคุณเป็นสสแล้วจะทำอะไรให้จังหวัดนครสวรรค์บ้างนะครับ เรื่องแรกผมต้องทำให้ทั้งจังหวัดนครสวรรค์และประเทศไทยก่อนเริ่มต้นด้วยการให้คุณพิธาไปเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับหลังการรับรองแล้วนะครับจากนั้นผมจะทำตามไทม์ไลน์ทำตามความมั่นสัญญาที่พรรคก้าวไกลนะครับให้ความสัญญาให้คำสัญญากับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็คือเรื่องการผ่านกฎหมายนะครับที่เป็นประโยชน์ที่เป็นคุณที่เห็นคนเท่ากันสังคมไทยเท่าเทียมนะครับโดยโรดแมพที่หัวหน้าพรรคของผมเคยสื่อสารไปแล้วนะครับกฎหมายทั้งหมด กฎหมายทั้งหมด นะครับมี 45 ฉบับนะครับซึ่งเราเตรียมพร้อมผลักดันทันทีนะครับเราแบ่งเฟสนะครับกฎหมาย100วันแรกนะครับทำ25 นโยบายเรื่องการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตนะครับหนึ่งก็คือ100วันแรกคือต้อง จัดทำรัฐธรรมนูญใหม่นะครับผลักดันให้เกิดสภาร่างรัฐธรรมนูญให้มีการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญนะครับนิรโทษกรรมทางการเมืองนะครับ สองก็คือเรื่องปากท้องทำหวยใบเสร็จได้เลยทันทีนะครับหวยใบเสร็จก็คือ สร้างแต้มต่อให้ SME นะครับพี่น้องประชาชนจะจับจ่ายใช้สอย500 บาทแลกหวยใบเสร็จได้1ใบไม่เกิน2ใบนะครับสำหรับผู้ประกอบการตัวเล็กตัวน้อยก็สามารถ 5,000 บาทแลกหวยได้ใบเสร็จได้1ใบอันนี้ก็คือในเรื่องของปากท้องในช่วง100วันแรกนะครับมีอนาคตก็คือเรื่องของ เลิกครูเวรนะครับ จัดการในเรื่อง PM 2.5 อย่างเป็นรูปธรรมนะครับใน1ปีนะครับอันนี้ ก็เป็นคำพูดของคุณวิทย์หัวหน้าพรรคแล้วก็พรรคก้าวไกลที่จะผลักดันกฎหมายนี้นะครับกฎหมาย45ฉบับนะที่เราจะผลักดันนะครับไปสุดท้ายก็คือ4ปีรัฐบาลก้าวไกลนะครับจะสร้างรัฐสวัสดิการให้ได้งบ 650,000 ล้านบาทที่เราพูดถึงดูแล เด็กตั้งแต่แรกเกิดถึงเชิงตะกอนนะครับเพิ่มเบี้ยให้เด็กแรกเกิด 3,000 บาท เด็กเล็ก 1,200 บาท 0-6 ปี 7-22 ปีรับเงิน 800 บาทเพื่อสนับสนุนการศึกษาเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำนะครับตั้งแต่100 วันแรกนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือใช้งบประมาณ 420,000 ล้านบาทนี้นะครับไปกับ การดูแลพ่อแม่พี่น้องที่ผู้สูงอายุนะครับ60 ปีขึ้นไปรับ 3,000 บาทจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยที่มีบำนาญผู้สูงอายุแล้วก็ดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะครับสิ่งนี้เป็นคำสัญญาที่พรรคก้าวไกลได้มอบให้นะครับ ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนนะครับ หากทุกท่าน ได้รับแผ่นพับนี้นะครับแผ่นพับนี้ผมใช้ในการหาเสียงนะครับในการแนะนำตัวของผมนะครับสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในนโยบายต้องก้าวไกลผมถือว่าแผ่นพับนี้คือใบสมัคร นะครับที่ผมสมัครงานกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ในเวลา4ปีนี้ท่านสามารถพิจารณาผมได้ ครับท่านลองกลับไปทบทวนลองเก็บใบนี้ไว้นะครับแล้วก็ทบทวนดูสิ่งไหนที่พวกเราสัญญาแล้วหรือยังไม่ได้ทำหรือยังไม่ขับเคลื่อนสามารถติดต่อพวกเราได้นะครับใบสมัครนี้เป็นเวลา4ปีผมขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กากบาทเลือกเบอร์2 กฤษณ์หิรัญนะครับให้ผมเข้าทำงานในฐานะสสของท่านในเขตเลือกตั้งที่1นะครับก็ ผมสัญญาว่า จะทำทุกอย่างนะครับที่เราสัญญาไว้และยืนยันนะครับหลายคนบอกว่าคุณเป็นสสแล้วจะเป็นงูเห่าไหมผมสัญญานะครับผมสัญญาด้วยชีวิตของผมเองนะครับว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงจากอุดมการณ์นี้อุดมการณ์ของพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลนะครับเรื่องสุดท้ายครับ เป็นการเรื่องขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนเราทำงานทันทีนะครับตอนนี้ท่านสังเกตแล้วใช่ไหมครับว่าการเมืองที่ไม่ซื้อเสียงเกิดขึ้นได้นะครับในจังหวัดนครสวรรค์ กฤษณ์หิรัญปักธงสสจังหวัดนครสวรรค์ได้ชนะ เลือกตั้งเกิน 5,000 คะแนนนะครับในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับเพื่อนของผมผู้ร่วมงานของผมพรรคก้าวไกลนะครับขอแผนภาพนิดหนึ่งนะครับทนายสลันจะเป็นคนที่จะมาร่วมขับเคลื่อนนะครับผมก็ขอเชิญชวนนะครับอาสาสมัครเชิญชวนผู้ที่สนใจทางด้านการเมืองเชิญชวนเพื่อนที่มีอุดมการณ์ร่วมกันที่อยากมาร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงอย่ารอการเปลี่ยนแปลงแต่จงเป็นส่วนหนึ่งของมันครับสมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลก่อนครับหลายท่านติดต่อมาแล้วนะครับหลายท่านติดต่อมาเห็น การเปลี่ยนแปลงของนครสวรรค์ครั้งนี้หลายท่านติดต่อมาว่าอยากจะร่วม ขบวนรถไฟแห่งการเปลี่ยนแปลงพานครสวรรค์ ให้นครสวรรค์ดีขึ้นให้ท้องถิ่นนครสวรรค์ดีขึ้นปราศจากการซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงมีสสมีนายกอบต.มีนายกเทศบาลมีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดไปทำงานให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับติดต่อพวกเรามาได้อย่างน้อยสมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลก่อนครับแล้วก็มาร่วมทีมงานกับเราเราจะมีการเลือกตั้งจากนี้ไปนะครับอีกเพียง1ปี7เดือนจะมีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่ง ทีมของเรานะครับทนายสราญเลิกอัตการครั้งที่แล้วคว้าคะแนนเป็นกอบเป็นกำเกือบแสนคะแนนเกือบแสนคะแนนนะครับคะแนนเราโตวันโตคืนและครั้งนี้มีโอกาสปักธงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปักธงสจ.จังหวัดนครสวรรค์ให้ได้นะครับและจะมีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนครสวรรค์นะครับมีนาคมปี68หรือประมาณ1ปี10เดือนจากนี้ นะครับมาร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงกันสามารถมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับของเรานะครับแล้วก็ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพฤศจิกายน68ประมาณ2ปีเศษนะครับ หากท่านพร้อมนะครับจะมีการกระจายอำนาจเกิดขึ้นแน่นอนในรัฐบาลพรรคก้าวไกลที่เสนอในเรื่องของยกเลิกราชการส่วนภูมิภาคที่เป็นการทำประชามตินะครับหากเราทำเรื่องนี้สำเร็จนะครับจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าเราเองนะครับนายกอบจ.ที่เราพูดถึงนะฮะจะขยับไปเป็นเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ตรงนี้อาจจะใช้เวลาไทม์ไลน์พอสมควร นะครับจะมีงบให้ท้องถิ่นเพิ่มขึ้นนะครับจาก 30% นะครับที่รัฐที่โตอยู่แค่กรุงเทพมหานครกรุงเทพคือประเทศไทยประเทศไทยคือกรุงเทพจากนี้หากเป็นรัฐบาลก้าวไกลความเจริญเติบโตจะมาถึงทุกพื้นที่แน่นอนมีงบประมาณเพิ่มขึ้น นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการสร้างการมีส่วนร่วมกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการตรวจสอบนะครับสิ่งนี้ จะเป็นโอกาสนะครับจะเป็นโอกาสให้พี่น้องประชาชนลูกหลานของท่านที่เห็นว่าการเมืองมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้การเมืองที่ไม่ซื้อเสียงสามารถเกิดขึ้นได้ นะครับมาร่วมกับเรามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงกับพวกเราพรรคก้าวไกลนครสวรรค์นะครับท้ายนี้ครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะที่ติดตามนะครับวันนี้อย่าลืมนะครับ4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับพบปะกระบวนแห่กิติรันก้าวไกลและเพื่อนๆของผมนะครับพบปะพ่อแม่พี่น้องประชาชนขอบคุณมากขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเสียงสนับสนุนเมื่อสักครู่พี่สื่อข่าวถามผมว่า คุณเป็นม้ามืดหรอคุณทำไมคุณมั่นใจไหมว่าจะชนะผมตอบทันทีครับ3 อาทิตย์สุดท้ายผมตอบว่าผมจะชนะ ผมยืนยันว่าผมชนะและผมประกาศไปด้วยลองไปดูนะครับผมตั้งใจผมชนะให้ไม่ต่ำกว่า 30,000 คะแนนหลายคนดูแคลนคำพูดนี้หลายคนไม่เชื่อมั่นนะครับผมพูดอย่าง มีข้อมูลนะครับแล้วผมก็จะพูดอีกว่าการเลือกตั้งนายกอบจในการเลือกตั้งอีก2 ปีไม่ถึง2 ปีถัดไปนายกเทศบาลที่จะถึงนี้นายกอบตนี้หลายพื้นที่เราจะปักธง ท้องถิ่นนครสวรรค์ให้สำเร็จครับพบกันครับวันนี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขอเสียงปรบมือให้เพื่อนๆของผมด้วย